เคล็ดลับ สาม นิสัยที่จะทำให้เสียงของคุณนั้นดีขึ้นในทุกๆวันเป็นยังไง วันนี้พี่นัทมีคำตอบมาฝากกันค่ะ อยากร้องเพลงให้เสียงดีขึ้นทุกวันไหมคะ มามาดูสามนิสัยง่ายๆ ที่นักร้องมืออาชีพเขาทำกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง วอร์มเสียงก่อนพูดทุกเช้า ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ค่ะ แค่ฮัมเบาๆ หรือว่าออกเสียงมอม้า ทำเสียงมอม้าแบบนี้นะคะ มอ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  สัก สองสาม นาทีก็ได้ค่ะ เพื่อให้กล้ามเนื้อเสียงของคุณนั้นเกิดการตื่นตัวนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ดื่มน้ำระหว่างวันบ่อยๆ การดื่มน้ำระหว่างวันจะทำให้เสียงของคุณนั้นไม่แห้งนั่นเองค่ะ อย่ารอให้เสียงแห้งก่อนแล้วค่อยดื่มน้ำนะคะ ข้อที่สาม พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล คนที่พูดเสียงแรงจนเกินไป เสียงก็จะพังไวนะคะ แต่คนที่พูดนุ่มๆ เสียงก็จะคงที่ แล้วก็ฟังดูอบอุ่นขึ้นในทุกๆวันนั่นเองค่ะ พยายามทำสามข้อนี้ในทุกๆวันนะคะ เสียงก็จะดีขึ้นแบบที่คุณไม่ต้องฝืนเลยค่ะ ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ